สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ การปรับระยะห่างระหว่างบรรทัดของข้อความที่อยู่ในไฟล์เอกสาร Word หรือเป็นไฟล์ PowerPoint อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ โดยให้เราสังเกตที่ตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าข้อความบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามนั้น ระหว่างบรรทัดเนี่ยนะครับ มันจะมีความสูงที่มันห่างผิดปกติ ซึ่งเวลาที่เราจัดเอกสารนั้นมันก็จะทำให้เปลืองพื้นที่ และเวลาเอกสารปริ้นออกมามันก็จะดูโล่งๆ ไม่สวยงามไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการปรับระยะห่างระหว่างบรรทัด ให้ข้อความนั้นมันมีระยะห่างระหว่างบรรทัดที่พอเหมาะพอพอควรเป็นปกตินะครับ วิธีการนะครับ ให้เราคลุมข้อความที่เราต้องการที่จะทำการปรับระยะห่างนะครับ อย่างเช่นผมมีสามบรรทัด ผมก็จะปรับทั้งสามบรรทัดนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูหน้าแรกนะครับ แล้วก็มาที่ตรงริบบอนส่วนของย่อหน้า แล้วมันจะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งที่เราจะใช้งานนะครับ ก็คือเครื่องมือตัวนี้ครับ เอามาไปชี้ก่อนนะครับ เป็นระยะห่างบรรทัดและย่อหน้าครับ หลังจากนั้นครับคลิกเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะปรับระยะห่างได้ตามใจชอบเลยครับ จะมีตัวเลือกให้ตามอัตโนมัติ แต่ว่าผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงตัวเลือกระยะห่างบรรทัด เราจะได้กำหนดค่าได้อย่างถูกต้องและละเอียดมากกว่าเดิมนะครับกดเลยครับ ตัวเลือกระยะห่างบรรทัด เมื่อกดแล้วนะครับ จะปรากฏรายการย่อหน้าที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เรามาที่ตรงระยะห่างนะครับ จะมีก่อนหลังนะครับ ตรงนี้คือประเด็นสำคัญของเรานะครับ ให้ปรับก่อนและหลังให้เป็นศูนย์พอผ่านทั้งหมดครับ เอาเลยนะครับ ปรับเลยนะครับลดเป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์นะครับ ปรับเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ระยะห่างบรรทัดเป็นหนึ่งเท่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเท่า แค่นี้พอนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็กดตกลง เห็นไหมครับ ระยะห่างบรรทัดก็จะถูกปรับให้มันดูมีขนาดที่มันพอดีนะครับ ไม่ห่างเกินไป ไม่ชิดเกินไปนะครับ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องการที่จะปรับระยะห่างก็กดคลุมนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูหน้าแรกนะครับ แล้วก็มาที่ตรงสัญลักษณ์ตัวนี้เลยครับเนี่ย กดแล้วก็ตัวเลือกระยะห่างบรรทัด ปรับก่อนเป็นศูนย์หลังเป็นศูนย์ระยะห่างบรรทัดเป็นหนึ่งเท่านะครับ กดตกลง ก็จะได้ขนาดระยะห่างบรรทัดที่มันพอดีนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่ดูอยู่ในตอนนี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืม แบ่งปันความรู้ต่อนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ